มาหาเจลีวันนี้วันนั้นไปซื้อปลาหมึกย่างเออแล้วเจลีบอกว่าไม่อร่อยนะวันนี้ก็เลยมาหาเจลีเรียบเว เจลีเรียบเวก็จะจัดให้เลยนะวันนี้ปลาหมึกย่างหมึกกระดองนะตัวใหญ่ๆนี่ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำหมักปลาหมึกนะที่หมักไอ้ที่เขาใช้จุ่มลงไปแล้วมันจะเปลี่ยนสี ก็คือในเนี้ยมีซอสไอ้ซีอิ๊วดำ ผงขมิ้นแล้วก็ น้ำปูนแดงปูนขาวก็ได้แล้วแต่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะน้ำปูนเนี่ยแล้วก็ ผงเปลี่ยนสี เราจะใส่สีอะไรก็ได้นะแต่เนี่ยใส่สีเหลืองมันจะได้ดูสวยงามนะ นี่ปลาหมึกตัวใหญ่นะเจลีบอกว่าไปซื้อวันนั้นไม่ถูกใจนะวันนี้เจลีเรียบเวก็เลยจัดให้เลยนะหมึกกระดองตัวใหญ่ๆนะ จะมาทำย่างแล้วก็ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเจลีเรียบเวนะอ่า นี่นะคอยดูนะเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนสีนะอ่าตามขั้นตอนนะดูนะ นะจุ่มลงไปแบบนี้นะ นี่ จุ่มไปสักพักหนึ่งนะน่าเห็นนะ ก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองนะอ่า แล้วเราก็จะเอาไปย่าง แล้วขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่าเจลีเรียบเวนะอืมทำง่ายๆ ทำกินเองก็ได้นะของเจลีเรียบเวอร่อยทุกอย่างนะอ่า ปลาหมึกตัวโตหมึกกระดอง แถวเยาวราชขายไม้ละสองร้อยสามร้อยห้าสิบเลยนะถือว่าแพงมากเลยนะ นี่เราก็ซื้อมาทำกินเองที่ตลาด ไม่ต้องเสี่ยงด้วย ช่วงโควิดนะไม่ต้องเสี่ยงไปเยาวราชนะอันตราย ก็ทำกินเองที่บ้านเดี๋ยวจะบอกสูตรน้ำจิ้มง่ายๆเดี๋ยวทำตามได้เลย ก็หมักทิ้งไว้แบบนี้แหละให้มันเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆแล้วแต่แล้วแต่เราเราจะทิ้งไว้นานมันก็จะเหลืองมากเราทิ้งไว้แป๊บเดียวมันก็จะเหลืองแค่นี้เพราะว่าน้ำหมักเนี่ยมัน มันมันเปลี่ยนสีอาหารอยู่แล้วมันเป็นสีผสมอาหารอยู่แล้วไม่มีอันตรายใดๆ แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยเพราะว่ามันมีผงขมิ้นอยู่ในนี้ ก็จะเพิ่มความหอมด้วยแล้วก็ดับคาวได้ด้วยกินไอ้ผงขมิ้นนี่ช่วยดับคาวได้ด้วย หรือเราจะเอาขมิ้นสดมาตำก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้ใช้เป็นผงขมิ้นมันง่ายดีสะดวกด้วย นี่เอาขึ้นเตาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเจลีทำน้ำจิ้มครับ เดี๋ยวจะบอกสูตรน้ำจิ้มอีกทีหนึ่ง อ่าสูตรน้ำจิ้ม ซีฟู้ดเจลีเรียบเวนะ นี่นะวัตถุดิบ ก็จะมีอันนี้
น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียกอันนี้
อืมหวานน้ำเชื่อมหวาน
อันนี้น้ำเชื่อมน้ำตาลอ่าอันนี้เป็นน้ำเชื่อมน้ำตาลนะนี่มะมะขามเปียก นี่หอมพริกไทยผักชีใบเลื่อย แล้วก็มีพริก แล้วก็มีกระเทียมรากผักชี น้ำปลาผงชูรส น้ำกระเทียมดอง ขั้นตอนแรก โขกรากผักชีก่อนเจลีบอกนะอ่าต้องตามรากผักชีไปก่อน แล้วก็ตามด้วยกระเทียม อ่าต่อไปก็ตามด้วยน้ำเชื่อมนะครับ ผงชูรสน้ำเชื่อมเมื่อเราโขลกละเอียดแล้วเราก็เทลงไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ น้ำมะขามเปียกนะนี่เราไม่ใช้มะนาวนะครับเราใช้เป็นน้ำมะขามเปียกแทนนะครับ มันจะ อร่อยน้ำมะขามเปียกมันจะอร่อยมันจะเปรี้ยวคนละอย่างกับน้ำมะนาวจะเปรี้ยวคนละแบบ แล้วก็น้ำปลา เออแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เป็นพริกเขียวก็ได้พริกแดงก็ได้นะครับวันนี้เราก็ใช้แบบแบบผสมไปเลย ทั้งสองทั้งสองสี อ่า อืมเป็นอันเสร็จแล้วนะครับปลาหมึกย่างซีฟู้ดมะขาม นี่ซีฟู้ดมะขามแฉะนะครับอ่าใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด แชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ